เฮ็ดให้น้อง วันนี้เขาซ้อมกี่โมง วันนี้เขาซ้อมตั้งแต่กี่โมงลูก
บ่าย 4 โมงเย็นพ่อ
4 โมง เทรนเลย น้องไอ้น้องน็อตอย่าพยายามงวกซ้ายงวกขวาอยู่หน้าเวทีไม่ต้องมองอะไรต้องมองหน้าเวทีอย่างเดียวเข้าใจไหม ใครล่ะ ครับ
ปล่อยรับงานต่อ
บ่ได้รับครับลูกมันช่วงนี้มันเต็มคนหลาย
ว่ากันรับ
หมดพี่เมินหมูมาไหว้พระเนี่ยหมด
บ่รบกวนได้
ครับครับผมครับ เออ สูตรงเสียเมนมดิ อาเธอเห็นอย่าง โอ้ อะไร อ๋อเขาแบ่งทอด ไม่ต้องมาไหว้พระไหมนี่
เดี๋ยวไหวค่ะก่อน มันมีอย่างแน่สัญญา
หายแล้วไอ้น็อตหายแล้ว ไอ้น็อตหายแล้ว คือบอซอยเมนูมาเท่นลูกๆเนี่ย
ค่อยบอก
เพื่อนอะ เอาไม่ก็ได้อาร์ตบอกน้องๆไหมเฮ็ด มันบ่ทันสูตรดิมันต้องหมอ เอาไหม